ก็ตอนนี้ก็ อยู่ที่สวนนะครับที่มาลงไว้ มาสามที่เดือนที่แล้วโอ้โหฝนตกด้วย นี่กล้วยครับที่ปลูกไว้ ได้ยินเสียงออดออดไม่ใช่อะไรนะพ่อกำลังตัดหญ้า อ่าก็จะมีแม่ก็จะปลูกอะไรไว้เต็มเลยครับ นี่ นี่ก็เป็นมะกรูดมะนาวเขา นี่พ่อกำลังตัดอยู่ เดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆครับ อันนี้ก็น้อยนาส่วนตรงนี้ครับส่วนโซนตรงนี้ส่วนมากจะเป็นกล้วย เป็นกล้วยมากกว่า เดี๋ยวพาเดินเข้าไป ตรงนี้ที่ก็ประมาณห้าไร่ครับโดยประมาณ ก็ ที่ลงไว้ตอนนี้เลยครับก็ มีหลายอย่างนะ ก็จะมีตั้งแต่ กระท้อนแล้วก็มาทุเรียน อ่า มะยงชิด มะปรางครับแล้วก็ขนุน อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ มีมะม่วงด้วย เดี๋ยวพาเดินไปดูทาง ซ้ายมือก่อน ไม่รู้ว่าอะไรขึ้นมั่ง นี่ก็จะเป็นกล้วยแล้วก็มีมะพร้าวด้วยครับมะพร้าวนี่ผมลงไว้ข้างๆนะ มะพร้าวก็น่าจะมีประมาณสิบต้นด้วย นี่ พาไปดูเออแล้วก็มีกระถินมีอะไรด้วยครับ เอ้ยมีชะอมนี่ อันนี้ก็จะเป็น อ่าโทษที มะขามที่ลงไว้ ก็มีต้นทานตะวันแม่ด้วยนะ แม่เอามาปลูกไว้ มีมะขามเทศด้วยนะแต่ นู่นมะขามเทศอยู่ตรง อันนี้ก็จะเป็นพวกมันพวกอะไรครับแม่เขาปลูกไว้แล้วก็งานี่ไง นี่ เป็นแม่เขาชอบปลูกอะไรไปเรื่อย เดี๋ยวพาเดินไปดูต่อครับ ชะอมนี่น่าจะ โตนะคือหญ้ามันขึ้นรกอะครับแล้วพอขึ้นเยอะใช่ไหม มันก็จะมีพวกงาของแม่เนี่ย ขึ้นมาแซมด้วยเราก็เลยไม่ค่อยกล้าตัดแถวตรงนี้ นี่ก็จะเป็นชะอม อุ้ยชะอมก็ออก เห็นไหมครับในกล้องอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะ กล้องมือถือถ่ายนี่ชะอม ผมก็จะปลูกไว้รัวๆนี่แหละครับ นี่ก็ได้กินแล้วนะ พูดถึง ได้กินแล้วนี่ชะอม นะครับมะพร้าวผมก็จะปลูกไว้ข้างๆอันนู้นจะเป็นต้นมันนะครับสูงสูงนู่นตรงก็เป็นแม่น้ำ คือมันอยู่ติดแม่น้ำเลยช่วงนี้ก็คือน้ำขึ้นครับ น้ำมันขึ้นเยอะเลยเดี๋ยว พาไปเดินดูตรงนู้น ก็จะมีบ่อมีสระสอง สองลูก นะครับแม่เขาปลูกงาเอาโรยไปทั่ว <laughs> นี่อันนี้ก็ มะขามเทศมะขามเทศ มะขามตรงนี้อีกต้นหนึ่ง โตแล้วติดทุกต้นเลยครับ ขามนะ พ่อก็ตัดหญ้าอยู่ นี่ นู้นก็ ขนุนอันนี้ก็ขนุน แล้วก็ตรงนี้ละมุดครับ นี่ต้นละมุด นี่ก็เป็นต้นมัน แล้วก็แม่ปลูกทานตะวันไว้ด้วย นี่ ไม่รู้ตรงนู้นว่าเขาลงอะไรไว้ ต้องไปถามเขาเนี่ยเขามาลงเรื่อย เดี๋ยวไปหาพ่อกัน ซื้อน้ำเขียวมาให้พ่อ พ่อ พ่อ ไม่ได้ยินแล้ว พ่อ พ่อ ฮู้ น้ำเขียวอยู่ตรงคัลเลอร์นะ น้ำเขียว อยู่คัลเลอร์ มัน น้ำเขียวอยู่คัลเลอร์ป่ะไปกินก่อนนะ ม่วง มะม่วงก็มีอก อกล่อง มีเขียวเสวยมีอะไรครับเยอะหลายอย่าง มาลงไว้ นี่มะม่วงก็มัน หญ้าเพิ่งตัดไปครับมันก็จะขึ้นขึ้นออกมาเรื่อยเพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝน อันนี้ก็เป็นส้มโอนะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนี่ แต่คือเรา ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงหรือว่าอะไรเลยครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยยาฆ่าแมลงอะไรเงี้ย แมลงมันก็เลยมากินอะไรพวกนี้ครับ แต่ก็เดี๋ยวพ่อเขาก็เอาพวก อ่าอะไรนะ น้ำส้มควันไม้อะไรเงี้ยครับ มาคอยฉีด ตรงนี้ก็หญ้าขึ้นเต็มเลยตอนแรกหญ้าขึ้นไม่เยอะนะ ตรงเนี้ย หญ้าขึ้นเต็มเลย ตรงนี้จะเป็นทางนึงรกเลยครับตรงนี้ยังไม่ได้ตัดตัดไม่ได้เพราะว่ามันมีงาแม่เข้ามาโรย นี่อันนี้ก็ พวกหลุมพวกอย่างเงี้ยครับมันจะมี ไปตลอดทางตรงนี้เลย มันจะเป็นพวกน้อยหน่า ก็คือ หญ้ามันขึ้นรกอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ ตัดไม่ได้ที่ตัดไม่ได้ก็เพราะนั่นแหละครับคือแม่เขาเอาเนี่ยเอางามาโรยก็เลยไม่กล้าตัดกัน อันนี้ก็เป็น นี่ ทุเรียนครับ จะรกนิดนึง ตรงนี้ก็เป็นทุเรียนนะ แต่ไม่รู้ว่าโตหรือเปล่าเข้าไปดูไม่ได้เพราะหญ้ามันขึ้นรกเต็มหมดเลย เดี๋ยวต้องรอให้พ่อมาตัดก่อนค่อยเข้าไปดู ทุเรียนก็มีประมาณสามสี่ต้นครับ เป็นหมอนทองแล้วก็จะมีกระท้อน กระท้อนนี่งามมากเลยนะ เนี่ยครับ มีกระท้อน นี่ ใบเหลืองงามมากเลยอันนู้นก็กำลังชูต้นเลยครับเห็นไหม ท้อน เดี๋ยวเริ่มเหนื่อย ที่จริงมันมีหมดอะครับเนี่ยครับแถวแถวตรงเนี้ยมันก็จะมีหมดเลย ที่ปลูกไว้นะ แต่คือหญ้ามันขึ้นเพราะว่ามันเป็นหน้าฝน แล้วพอมันเป็นหน้าฝนใช่ไหม แม่เขาเอางามาโรย พอเอามาโรยเสร็จปุ๊บอะ <laughs> มันก็ขึ้นพร้อมหญ้าแล้วนี่พ่อก็ตัดไม่ได้ <laughs> เนี่ยครับมันจะเป็นหลุมประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ เดี๋ยวผมเคลียร์ก่อนเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าในนู้นในกล้องมันจะชัดหรือเปล่า เนี่ยประมาณนี้ จริงมันจะมีเต็มเลยในเนี้ย เดี๋ยวพาไปเดินไปดูฝั่งนู้น พ่อเขาก็ตัดไปบ้างแล้วนะหญ้า นะ แต่มันหน้าฝนนะเนาะ นี่เขาก็ตัดของเขาไปเรื่อย ก็จะมีมะละกอด้วยครับมีมะละกอ ตอนแรกมีอ่าข้าวโพดด้วย แต่ข้าวโพดมันหมดมันหมดของมันแล้ว ตรงนี้ก็เป็นฟักทองครับแม่เขา ฟักทองมาลง นี่ เข้ามาลง เนี่ยครับ เอามาลงไว้มีดอกละ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย มันถูกตัดไป เห็นไหมเนี่ยเพราะว่า แม่เขาเอามาโรยไปทั่วหมด นะครับอันนี้ก็จะออกแล้วฟักทองเห็นไหม นี่มีดอกละ นี่ก็จะเป็นสายลูกหนึ่ง สายลูกนี้ตอนแรกครับเขาตักดินไปขายกัน อืมในนี้มันมีปลาเยอะนะ นะครับพวกปลาสลิดปลาอะไรเงี้ยมีเยอะแต่ไม่มีชะโด ชะโดพวกล่อไปหมด นี่ก็เป็นมะละกอเราเดินเข้าไปก่อน ตอนแรกตรงนี้ครับที่ตรงเนี้ยนี่เนี่ย มันจะเป็นข้าวโพด เนี่ยมะละกอมะละกอก็ จะมีแขกดำแล้วก็ฮอลแลนด์ครับ มะละกอนี้แม่เขาก็น่าจะเอาเกลือมาโรยแล้วครับ ไม่ได้ฉีดยานะไม่ได้ฉีดยาสารเคมีอะไรเงี้ยครับ แม่เขาไม่เอาเลย พอด้วย นี่ เขาก็จะปลูกเขาไปเรื่อยมีกระเจี๊ยบอะไรเงี้ยครับ ไปเรื่อย เอามาลงไว้ นี่อันนี้ก็มะปรางมะยงชิด ทุเรียนขึ้นอยู่ แต่ ไอ้นี้มันหญ้ามันขึ้น พวกต้นไม้อ่ะไอ้ต้นงา มันขึ้นมันขึ้นเต็มเลยไง แต่มันก็คือใบมันก็คืองามเลยนะ ส้มโออยู่ตรงนู้น เอ๊ะส้มโอนี่ไง เออ ส้มโอ ไอ้นี้ก็แตกใบใหม่แล้วเนี่ยไอ้อะไรนะมะยงชิดอะ เนี่ย แตกใบใหม่แล้ว พ่อเขาไม่กล้าตัดมั่วไงเพราะว่ามัน มีงาด้วยใช่ไหมล่ะตรงนู้นอะ ส่วนไอ้มะปรางอะไรที่เราเราเอามาลงใหม่ใช่ไหมมันก็อยู่ตรงนู้นอะตรงต้นเนี่ยนะ ฮะอัดวิดีโอ ลง YouTube นะ ก็มีประมาณเท่านี้ครับ โอเคครับ อุ้ย บ๊ายบาย